สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ หรือจะตรงทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น random เป็นการดูดวงแบบทั่ว ๆ ไปนะคะเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะ ทุกคนต้องทำความเข้าใจนะคะเนาะวันนี้พี่หมอนุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะไม่ใช่หัวข้อสิ พี่หมอจะต้องบอกว่าอ่านตามหน้าไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแล้วแต่พี่ไพ่จะบอกนะคะ กับคนที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอคลิปพี่หมอในวันนี้เนาะพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณน่ะเนาะนะคะ พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เราไม่มีหัวข้อนะ คลิปนี้ไม่มีหัวข้อนะจ๊ะคลิปนี้ไม่มีหัวข้อนะ แล้วแต่พี่ไพ่จะบอกนะจ๊ะพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาพบไม่เห็นมาเจอคลิปพี่หมอนุ้ยในวันนี้นะคะ จะมีอะไรที่ว่าเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะแล้วแต่พี่ไพ่จะบอกนะจ๊ะ <coughs> ขอใบแรก โอ้ CEO ขึ้นมาเลยอะ โอ้แสดงว่าพี่ไพ่อยากบอกว่า คนที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงาน หรือถ้าไม่ใช่แสดงว่าคุณจะต้องเป็นคนที่อยู่ใกล้กับคนที่มีอำนาจ หรือเป็นคนที่อยู่ใกล้กับบุคคลที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งอะและคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า บางคนนะ ที่พี่ไพ่พูดอะนะพี่ไพ่ออกมาอย่างเงี้ยนะ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรืออยู่ในแบบอาจจะได้มีอำนาจในตัวเองอะ CEO เป็นคนที่ตัดสินใจหรือเป็นคนที่น่ายกย่องอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะ ถ้าเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะพี่หมอก็จะอ่านในหลาย ๆ อย่างเนาะหรือบางพลังงานอาจจะได้รับงานที่ดี ข่าวที่ดี หรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งก็ได้นะ ตามที่พี่ไพ่บอกอะหรือแผนที่คุณวางไว้หรือสิ่งที่คุณจะทำอะมันกำลังจะสำเร็จแบบยิ่งใหญ่พี่หมอต้องบอกว่าแบบยิ่งใหญ่ เพราะว่าพี่ไพ่เขามาบอกแบบนี้นะคะเนาะเป็นนักบริหารเป็นนักจัดการเป็นอะไรที่จะอาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือคุณกำลังจะได้อยู่ในตำแหน่งที่ดี หรือความมั่นคงกำลังจะมาสู่คุณ หรือตัวคุณอาจจะได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือตัวคุณอาจจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงเป็นหัวหน้า หรือเป็นบางพลังงานต้องบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้านายตัวเองอะไรได้เนาะตรงนี้นะคะ ตามที่พี่ไพ่บอกเนาะพี่หมอก็จะอ่านแนวกว้างๆเด้อนะคะอ่ะแล้วพี่ไพ่อยากบอกอะไรอีกไหมกับคนที่เข้ามาเจอ คุณ นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยอ่ะคุณอาจจะหลับไม่ลงหรือมีเรื่องอะไรต้องคิดเยอะอะนะคะเดี๋ยวคุณจะต้อง มีเรื่องต้องให้ขบคิดในช่วงเวลากลางคืน หรือคุณอาจจะหลับไม่ลงในช่วงเวลากลางคืนหรือจะนอนพักผ่อนน้อยก็ได้เดี๋ยวจะมีเกิดขึ้นด้วย นะคะอาจจะมีเกิดขึ้นด้วยคุณอาจจะนอนน้อยหรือพักผ่อนน้อยหรือ ในช่วงกลางคืนจะมีเรื่องให้คุณขบคิดเยอะแยะมากมายอ่ะมันทำให้คุณหลับไม่ลงหรือมีเรื่องกังวลใจในช่วงกลางคืน ในช่วงกลางคืนเนาะมันมีเรื่องให้ต้องคิดต้องกลุ้มเห็นไหมคนที่นั่งเอามือเท้าคางเห็นไหมอยู่ในที่นอนที่มืดอ่ะ นะคะอาจจะมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องให้ขบคิดหรือมีเรื่องจะต้องให้แบบว่าทบทวนหรือต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันทำให้คุณพักผ่อนน้อยแล้วก็ทำให้คุณต้องเครียดกับตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวจะมีเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวจะมีเกิดขึ้นหรือบางคนได้ทำงานใหญ่ แล้วก็มีความกังวลหรือมีความได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำงานใหญ่ๆ แล้วคุณจะมีความกังวล สิ่งที่จะเกิดขึ้น อะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นไปได้เนาะหรือมีเรื่องที่ต้องให้คุณตัดสินใจนั่นแหละ นะตัวของคุณน่ะนะคะพี่ไพ่อยากจะบอกเนาะ <coughs> สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะอาจจะหลับไม่ลงอาจจะมีปัญหาให้เครียดอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอาจจะมีเรื่องให้ต้อง คิดมากวิตกกังวลหรือหาทางออกอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่คุณจะได้ทำงานใหญ่ขึ้นหรือได้เจอผู้คนที่มีระดับหรือตัวคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างได้แหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ตอนนี้อยู่ที่สภาวะจิตใจของคุณน่ะในช่วงห้วงเวลาของกลางคืนคุณมักจะมีความเป็นโลกส่วนตัวในช่วงกลางคืนหรือมีเรื่องให้ต้องใช้เวลาทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงกลางคืนก็ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ครรลองคองธรรมใบนี้ขึ้นมา คุณก็อาจจะต้อง ทำอะไรให้ถูกต้องตามคำลองคองธรรม นะคะคุณอาจจะไตร่ตรองหรือกำลังจะคิดหาหนทางทางแก้หรือจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวจะ มีคนให้คำปรึกษาคุณ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาในชีวิตหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาคุณ ให้ถูกต้องตามคำลองทองธรรม หรือถ้ามีคนที่แบบว่า คอยแบบชี้แนะแนวทางให้กับคุณหรือตักเตือนคุณน่ะ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาตักเตือนคุณอะไรคุณน่ะให้ทำให้ถูกต้องนู่นนี่นั่นคุณอย่าไปโกรธเขา นะคะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะคือเขาอยากให้คุณได้ดีนะคือเขาอยากให้คุณได้ดีหรือคนที่เข้ามาเสนอแนะหรือคนที่เข้ามาแบบว่าให้คำแนะนำเราหรือตักเตือนบอกกล่าวก็ได้นะให้อยู่ในเรื่องที่ถูกต้องหรือทำในสิ่งที่มันน่าจะเป็นไปแบบนี้แบบนี้นะคะ เขาหวังดีนะตรงนี้นะอย่าไปโกรธเขานะคะเขาหวังดีคือคนคนนั้นเขาต้องการให้คุณประสบความสำเร็จนะบางครั้งคุณอาจจะหาทางออกไม่ได้ แล้วคุณก็กลุ้มอะไรประมาณนี้มีเรื่องต้องให้ตัดสินใจหรือมีเรื่องต้องขบคิด ในสิ่งบางสิ่งบางอย่าง แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะ ให้คำแนะนำให้การแก้ปัญหา หรือบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะมีทางออกด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะพี่หมอก็จะอ่านตามหน้าไพ่ที่พี่ไพ่บอกมานะคะนะ แล้วอะไรอีกไหมอะไรอีกไหม ล่องลอย <coughs> คุณน่ะพี่หมอบอกว่าความคิดความจินตนาการของคุณน่ะคุณอาจจะเป็นคนที่เพ้อฝันหรือมีโปรเจกต์เยอะ ในช่วงเดี๋ยวจะมีเกิดขึ้นนะคุณอาจจะคิดไว้แล้วก็ได้ว่า อยากทำนู่นทำนี่ มันเป็นสภาวะของคนที่แบบว่าจินตนาการ จินตนาการไปเรื่อยล่องลอยไปเรื่อยความคิดของคุณมันไม่หยุดนิ่งอะนะคะแล้วถ้าคุณแบบไปในทางที่ผิดเดินในทางที่ผิดเดี๋ยวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ดึงคุณหรือชี้แนะแนวทางให้กับคุณนั่นแหละนะคะเนาะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะอย่าปล่อยให้อารมณ์ของตัวเองหรือสภาวะบางสิ่งบางอย่างมันดึงตัวเองไปในทางที่แบบไม่ถูกไม่ควรนะคะต้องตัดสินใจให้ดีก่อนทำอะไรนะก่อนทำอะไรต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องนึกถึงตัวเองให้เยอะๆนะคะบางครั้งอาจจะพลั้งเผลอบางครั้งอาจจะ มีอะไรที่ยั่วยุจิตใจของเราหรืออะไรได้แต่พี่หมอเชื่อเลยนะว่าคุณเอาตัวรอดได้ เดี๋ยวจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาในไม่ช้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาแบบชี้แนะแนวทางหรือดึงความคิดของคุณให้กลับมาให้อยู่ที่อะไรประมาณนี้คุณอาจจะคิดไปในหลายๆด้านอาจจะมีความคิดที่มันแบบว่า เพ้อฝันจินตนาการหรืออาจจะไปในห้วงของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำหรือจะมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เข้าไปแก้หรืออาจจะมีทางออกให้คุณนั่นเองนะแต่ตัวคุณน่ะมั่นคงอยู่แล้วแหละแต่อย่าปล่อยให้อารมณ์ของคุณเนี่ยเห็นไหมเหยื่อคำว่าเหยื่อขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรหลอกหลอน <coughs> มันมีสภาวะแห่งการตกเป็น ห้วงของอารมณ์ที่มัน เลวร้ายห้วงของอารมณ์ที่มันแบบว่าทุกข์หรือต้องวิตกกังวลเยอะๆอะ เหมือนคุณหลอกหลอนตัวเองหรือความคิดมันมีอะไรใครเข้ามาหลอกหลอนจิตใจของเราทำให้เราต้องคิดหนักแล้วก็ทำให้เราแบบหลับไม่ลงหรือคุณอาจจะฝันร้ายก็ได้เดี๋ยวจะมีเกณฑ์ฝันร้ายขึ้นมาในตัวของคุณก็ได้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณอาจจะสะดุ้งกลางคืนหรือคุณอาจจะมีความคิดเยอะหรือนอนไม่หลับ คุณอย่าไปคิดตรงนั้นนะคะให้คุณปล่อยทิ้งไปได้เลยนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต้องเตือนสุขภาพคุณนะในช่วงนี้อาจจะนอนน้อยหรือนอนแล้วนอนไม่เต็มที่หรือนอนหลับๆตื่นๆหรือมีอะไรที่แบบว่าหลับไม่ลง มีเรื่องให้เครียดหรือมีอะไรเข้ามาหลอกหลอนในด้านความฝัน ตรงเนี้ยมันเป็นสภาวะแห่งความเครียดแล้วก็เก็บเอาไปฝันเก็บเอาไปคิดแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าบั่นทอนจิตใจทั้งตัวเองทั้งความรู้สึกของตัวเองเลยนะคะตรงเนี้ยเนาะนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะสิ่งที่ <coughs> มันจะเกิดขึ้นมันก็ คุณก็จะเอาตัวรอดได้แล้วก็ผ่านไปได้นั่นเองนะคะไม่พอใจไพ่ใบนี้ขึ้นมา พี่หมอบอกเลยว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาตักเตือนอาจจะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำอาจจะมีคนเข้ามายุ่งหน่อยในชีวิตของคุณที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะพี่ไพ่บอกเนาะนะคะแนะนำมาว่าให้คุณ มองเป็นกลางแล้วก็มองในสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามานั้นเขาต้องการให้คุณทำถูกต้องครรลองคองธรรมแล้วก็ทำให้คุณอยู่ใน ความเป็นจริงนะไม่ตกเป็นเหยื่อหรือไม่ตกเป็นเหยื่อของห้วงอารมณ์ของตัวเองไม่เก็บอะไรเยอะๆไปทุกข์จนนอนไม่หลับหรือกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะเกินไปนั่นเองเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาชี้แนะหรือมีคนเข้ามาตักเตือนมีคนเข้ามาพูดคุยหรือมีอะไรเข้ามาบางสิ่งบางอย่างเป็นเซนส์ของคุณก็ได้หรือจะเป็นตัวตนคนจริงๆก็ได้นะคะเนาะแล้วก็ถ้ามีคนเข้ามาตักเตือนหรือมีคนเข้ามาให้คำแนะนำหรือชี้แนะหรือตักเตือนเราหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเราอย่าไปโกรธเขาอย่าไปไม่พอใจอะไรเขานะคะเนาะให้เรามองเขา คนคนนี้เข้ามาเพื่อจะอยากให้เราประสบความสำเร็จนะอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่พอใจก็ได้หรือจะ ยุ่งในชีวิตของคุณเยอะเกินไปก็ได้แต่สิ่งที่เขาเข้ามานั่นคือความหวังดีนะเดี๋ยวจะมีเกิดขึ้นนะคะเนาะหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าเจ้านายหรือเป็นอะไรก็ได้หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องทำหนักกว่านี้หนักหน่วงกว่านี้หน้าที่การงานหรือความรับมอบหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ให้ค่อยแก้ค่อยทำไปนะคะเนาะพี่ไพบอกอย่างนี้นะนะคะทุ่มเท คุณเป็นคนที่ทุ่มเทอะไรกับอะไรเยอะๆเวลาที่คุณได้ทำอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า <coughs> มั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่แบบว่าฉันจัดการได้ฉันทำได้โดยไม่ต้องมีใครเข้ามาชี้แนะอะไรประมาณนี้คือคุณเป็นคนที่มีความรู้เยอะก็จริงอ่ะคุณมีความรู้สึกแบบว่ามั่นใจในตัวเองเยอะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำแต่แล้วยังไงก็จะต้องมีคนเข้ามาอยู่แล้วพี่หมอพี่ไพ่ ออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนาะ นะคะก็ให้เราอยู่กับความเป็นจริงนะแล้วก็ความทุ่มเทของคุณไม่ตายเปล่านะคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรต้องทำให้สุดทำอะไรต้องทำให้ได้ทำอะไรต้องประสบความสำเร็จบางครั้งทำเยอะเกินไปหรือทุ่มเทเยอะเกินไปทำให้สภาวะแห่งการเครียดได้นะเป็นการเครียดการอะไรได้บางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะเนาะ นะเดี๋ยวพี่หมอขอเปิดอีกนะคะพี่ไพ่อยากบอกอะไรอีกไหมนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อะไรขยันหมั่นเพียรโอ้คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ในหน้าที่การงานมากๆไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็แล้วแต่ที่คุณรักคุณชอบที่คุณใฝ่รู้ใฝ่เรียนคุณอยากจะทำคุณจะทุ่มเทมากๆแล้วก็เอาใจใส่แล้วก็ขยันหมั่นเพียรกับสิ่งที่คุณเป็นคุณเป็นคนขยันนะเป็นคนที่ผลักดันชีวิตตัวเองได้อะเห็นไหมเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็ใส่ใจมากๆแต่ในช่วงเวลาของกลางคืนน่ะพี่หมอต้องบอกว่าคุณชอบเก็บอะไรต่ออะไรมาคิด นะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ให้คุณผ่านไปให้ได้นะ เพราะว่าไม่มีอะไรหรอกที่จะทำคุณได้อะมันอยู่ที่ใจของเรานะคะ มันเป็นสภาวะที่หลอกลวง จิตหลอกลวงใจหลอกลวงนะคะ อย่าปล่อยให้จิตใจหรือฝ่ายมืดในด้านมืดในจิตใจของเรามาครอบงำจิตวิญญาณของเรา หรืออย่าให้มาครอบงำในความรู้สึกความเป็นตัวตนของเรานะ เราต้องอยู่ในด้านขาว แล้วก็ไม่เป็นตกเป็นเหยื่อแห่งความรู้สึกของตัวเอง หรือความกังวลเยอะเกินไปนั่นเองนะคะ พี่หมอเชื่อว่า จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาแน่นอน เพราะว่าหน้าไพ่ก็ออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเนาะนะคะ หรือคุณทำอะไรแล้วยังไม่พอใจในหน้าที่การงาน หรือสิ่งที่คุณได้รับมันยังไม่เพียงพอ หรือสิ่งที่คุณทำแล้วมันยังไม่ถูกใจตัวเองอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ คะไหนดูซิเอาแต่ใจ มีไพ่เอาแต่ใจขึ้นมาด้วยอ่ะบางอารมณ์คุณก็อาจจะเอาแต่ใจนะหรืออาจจะแบบว่าไม่เชื่อใครเลยอ่ะ นะอาจจะไม่เชื่อใครเลยอาจจะ อยากทำฉันจะทำเลยอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะต้อง <coughs> ใจคุณจะต้องกว้างๆแล้วก็ ยอมรับ กับบางสิ่งบางอย่างนะที่จะเกิดขึ้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ คุณจะไปสู่ความสำเร็จได้จะมีคนเข้ามาคอยให้ความชี้แนะคุณหรืออะไรคุณน่ะเพราะคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วแหละแต่อาจจะบางครั้งอาจจะเอาแต่ใจหรือไม่พอใจในสิ่งที่เข้ามาก็ได้เนาะเพราะคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะนะคะนะแล้วก็ อย่าปล่อยให้ใครเข้ามาเอาเปรียบในช่วงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงอาจจะตกเป็นเหยื่อของใครอาจจะใครเข้ามาหลอกล่ออะไรเราก็ได้นะคะคุณตัดสินใจให้ดีนะในช่วงนี้นะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาแบบว่าทำให้คุณคิดหนักวิตกกังวลอะไรประมาณนี้ให้คุณผ่านไปให้ได้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะพี่หมอเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้แน่นอนเนาะนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนรักคู่ครองอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคนในครอบครัวเข้ามาให้กำลังใจคุณหรือเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ นะคะแล้วก็เข้ามาผลักดันชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนที่เข้ามาชี้แนะแนวทางให้กับคุณก็ได้นะความสัมพันธ์นะมันขึ้นคำว่าความสัมพันธ์นะคะเนาะเป็นแฟนเป็นคนรู้จักเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นคนในครอบครัวเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าเจ้านายอะไรก็ได้ที่มีความสัมพันธ์กับเรา ลึกซึ้งก็ได้นะคะเนาะตรงเนี้ยเขาจะเข้ามาช่วยเราให้เรา พ้นอุปสรรคทุกอย่างเลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะมันก็จะมีทั้งทุกข์ทั้งดีทั้งร้ายทั้งอะไรปะปนกันไปเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามที่พี่ไพ่บอกนะพี่หมอขอใต้สำรับหน่อยว่าจะมีอะไรอีกไหม นะคะ โอ้สูญเสีย คำว่าสูญเสียเนี่ยอาจจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจก็ได้อาจจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องทุกข์ใจวิตกกังวลใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นการสูญเสียอาจจะเสียงานอาจจะมีการสูญเสียแบบเสียใจอาจจะไม่ใช่ในเรื่องเลวร้ายก็ได้เนาะอาจจะเป็นอะไรที่บั่นทอนจิตใจหรือต้อง เสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปก็ได้เสียตรงนี้หมายถึงว่าอาจจะ ข้าวของหายของชิ้นเล็กชิ้นน้อยตกหาย หรือเราต้องเสียอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเสียความรู้สึกเสียใจก็ได้นะคะ ในช่วงที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ แต่พี่หมอเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้แน่นอน จะมีคนเข้ามาปลอบโลมหรือให้กำลังใจคุณนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีการสูญเสียสูญสิ้น หรือเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ก็ได้เนาะนะคะอ่ะยังไงแล้วเนาะก็มีทั้งดีทั้งร้ายนะคะ พี่หมอก็ได้อ่านตามหน้าไพ่แล้วแต่พี่ไพ่จะบอกนะคะเนาะถ้าใครที่เชื่อในไพ่นะคะ ก็ขอให้น้อมรับพลังงานที่ดีเอาไว้ แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านปิดคลิปได้เลยนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ